ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ AI Skill for Business Professional นะคะ อยู่กับดิฉันนะคะศิวพรลินทลึกค่ะ เป็น Microsoft Educator นะคะ part แรกนะคะ เราจะคุยกันเรื่อง AI Skill Basic and Generative AI Introduction นะคะ เราจะมาดูความหมายและความสำคัญของ AI หรือ Generative AI นะคะ ว่ามันคืออะไร ค่ะ คำแรกที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่า AI AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence ในภาษาอังกฤษนะคะ หรือภาษาไทยแปลว่าปัญญาประดิษฐ์นะคะ ปัญญาประดิษฐ์ก็ความหมายตรงตัวเลยนะคะ มันคือปัญญาประดิษฐ์ มันคือปัญญาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เครื่องจักรนะคะสามารถคิดแล้วก็ทำงานได้คล้ายหรือเหมือนกับมนุษย์นะคะอาจจะเหมือนคล้ายหรือเหมือนในบางด้านนะคะ โดย AI เนี่ยนะคะสามารถจะเรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์นะคะป้อนเข้าไปหรือว่าเทรนข้อมูลเข้าไปให้เขานะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะคิดคำนวณหรือตัดสินใจให้เราได้ในระดับหนึ่งนะคะ เช่นตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น AI ในการจดจำใบหน้านะคะ AI ที่จะจดจำใบหน้ามันเกิดมาจากอะไร มันเกิดจากการที่เราป้อนข้อมูลหรือให้ข้อมูลใบหน้าในจำนวนมหาศาลนะ ใช้คำว่าจำนวนมากหรือจำนวนมหาศาลนะคะ ที่ป้อนข้อมูลใบหน้าเข้าไปให้กับ AI ทำให้สามารถจดจำว่าเนี่ยคือหน้าตาของศิวพรนะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเวลาที่เขาเก็บใบหน้าของศิวพรเนี่ย เขาไม่ได้เก็บใบหน้าแค่รูปเดียว แต่เขาต้องเก็บลักษณะท่าทาง การยิ้ม การหน้าบึ้ง หน้าสดใส หรือหน้าด้านข้าง ด้านมุมต่างๆนะคะ คือเขาเก็บใบหน้าของคนแต่ละคนเนี่ยจำนวนมากๆนะคะ ไม่ได้เก็บแค่รูปเดียว แล้วก็เอามาเป็นฐานข้อมูล แล้วก็พอใส่หน้าแบบนี้เข้าไป เขาก็จะสามารถตอบคำถามได้ว่าหน้าคนนี้คือใคร ชื่ออะไรนะคะ เป็นใครมาจากไหน หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง AI ที่เป็น ตัวแชทบอทหรือตัว AI ที่สามารถจะเข้าใจภาษามนุษย์หรือภาษาธรรมชาติได้นะคะ มันจะมี AI ที่เกิดมาหลายตัวนะคะ แชทบอทขององค์กร หรือแชทบอทที่อาจจะเป็นตัว Generative AI ก็ได้ที่เราคุยกับเขา ด้วยการใช้ภาษาที่เหมือนภาษามนุษย์อะค่ะ ไม่ใช่เป็นภาษาที่เป็นโปรแกรมเนาะ ไม่ใช่ภาษาที่ต้องมีโครงสร้าง ภาษาเหมือนภาษาพูดเลย แต่เขาก็สามารถเข้าใจได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ AI นะคะ แล้วก็ AI ตัวนี้เกิดมานานแล้ว คำถามก็คือเราสามารถ เล่นหมากรุกที่แข่งกับ หมากรุก AI ได้หรือไม่นะคะ มัน AI หมากรุกเนี่ยมันจะฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคน train ข้อมูลเข้าไปให้เขานะคะ ก็คือมนุษย์นี่แหละต้องฉลาดกว่า AI นะคะ เพราะมนุษย์คือคนสร้าง AI มนุษย์ให้เราใส่อัลกอริทึมต่างๆ ให้เขานะคะจึงเกิดความฉลาดหรือเขาสามารถตัดสินใจคิดวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองว่าเขาจะเดินยังไงให้ชนะคนนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของ AI นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากไม่ว่าจะเป็นการเล่นหมากรุกนะคะ การตัดสินใจหรือการโต้ตอบด้วยแชทบอทนะคะ การจดจำใบหน้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือมันต้องเกิดจากข้อมูลที่มีจำนวนมากนะคะจำนวนมหาศาลเลยที่ใช้ในการจำลองทางคณิตศาสตร์เพื่อให้เครื่องจักรนะคะ เครื่องจักรหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถคิดหรือตัดสินใจได้นะคะ ปัญญาประดิษฐ์นะคะก็เลยเปรียบเสมือนกับการสร้างสรรค์นะคะ ความฉลาดในรูปแบบของดิจิทัลให้กับเครื่องจักรนะคะ ค่ะ แล้วก็ AI ที่เกิดขึ้นมานะคะ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเริ่มมาจากไหน มันเริ่มมาจากความพยายามที่จะสร้างเครื่องจักรให้สามารถทำงานแล้วก็คิดได้เหมือนกับคนได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งในช่วงของปีคศ 1950 นะคะ คุณอารันทัวริงเนี่ยเขาเป็นนักคณิตศาสตร์นะคะ ชาวอังกฤษ เขา อยู่ดีๆ เขาก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัวว่า เครื่องจักรมันสามารถจะคิดได้ไหม เครื่องจักรมันสามารถคิดได้ไหม อยู่ดีๆ คนเราคงไม่ตั้งคำถามแบบนี้นะคะ แต่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือการ ทำให้ AI สามารถคิดหรือวิเคราะห์ข้อมูลตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เนี่ย คือเริ่มต้นมาจากคุณอลันทัวริงเลยนะคะ คือเขาแค่ตั้งคำถามว่า เครื่องจักรสามารถคิดได้ไหมนะคะ แล้วเขาก็สร้างแบบแสดงพฤติกรรมที่ให้มนุษย์นะคะ สามารถแยกแยะ ว่าอันนี้เป็นเครื่องจักรหรือมนุษย์เป็นการคิดอันนั้นนะคะ มันเป็นรากฐานของการพัฒนา AI หรือปัญญาประดิษฐ์ในสมัยนี้ สมัยก่อนจนถึงสมัยนี้เลยนะคะ เขาเป็นคนที่เริ่มต้นหรือวางรากฐานให้กับเรื่องนี้นะคะ ต้องขอบคุณเขานะคะ ซึ่งตอนนี้ใน ปีผ่านมานานแล้ว ในปี AI เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่งมีแต่ว่ามันมาบูมในช่วงนี้ มันมีคำหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีคำว่า Generative AI เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ มันเป็นจุดสนใจของ AI ในรูปแบบใหม่นะคะ มันไม่ใช่แค่วิเคราะห์ข้อมูลและตอนนี้มันสามารถจะสร้างสรรค์อะไรได้มากกว่า AI ในสมัยก่อนนะคะ มันสามารถจะสร้างข้อความ หาไอเดียอะไรบางอย่าง ช่วยเขียนเอกสารนะคะ สร้างภาพสร้างเสียงนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนอาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ รวมถึง โมเดลของ GPT นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ GPT ย่อมาจาก Generate Pre-train นะคะ Transformer หรือว่าเป็นโครงข่ายประสาทเทียมโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลที่สามารถที่จะคุยภาษาคนกับเขาและให้เขาสร้างสรรค์อะไรบางอย่างให้เรานะคะ ซึ่งมันเป็นความก้าวหน้าของ AI ในปัจจุบันมากๆนะคะ Microsoft ก็เลยพยายามพัฒนาเครื่องมือที่จะเป็น Generative AI ให้สามารถช่วยงานมนุษย์หรือช่วยงานเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงในการทำงานให้เรานะคะ แล้วก็ นอกจากมันจะ generate ข้อความได้นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ มันสามารถ generate ข้อความได้เป็นเบสิกอยู่แล้วที่ตอนนี้มีหลาย ๆ ตัวนะคะที่สามารถ generate ข้อความได้นะคะ สามารถหาไอเดีย สามารถช่วยเขียนรายงานนะคะ เป็นการสร้างเป็นข้อความในรูปแบบข้อความนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ Generative AI สามารถทำได้ก็คือการสร้างสรรค์รูปภาพนะคะ เมื่อก่อนนี้มีคนบอกว่ามีคนถกเถียงกันนะคะ AI ไม่น่าจะ AI สามารถคิดวิเคราะห์ สามารถให้ข้อมูลตัดสินใจอะไรแบบนี้ได้ดีมากๆ จริงๆ มันมีมานานแล้วอย่างที่บอก แต่มีคนบอกว่า AI สิ่งที่ AI ไม่น่าจะทำได้ ก็ ไม่น่าจะสร้างรูปภาพได้ ไม่น่าจะวาดภาพได้เนาะ แต่ตอนนี้ ทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปแล้วนะคะ AI ไม่เพียงแค่วิเคราะห์หรือตัดสินใจได้แทนมนุษย์นะคะ แต่ยังสามารถจะสร้างรูปภาพนะคะ ตามสิ่งที่มนุษย์ต้องการหรือบอกไปให้เขานะคะ เราใส่ข้อความไปไม่กี่ข้อความนะคะ AI มันสามารถจะสร้างรูปภาพแบบนี้ให้เราได้ อย่างตัวอย่างในสไลด์นี้นะคะ ก็เกิดจากการสร้างสรรค์ของ AI ของ Generative AI นะคะ คือเขามีฐานข้อมูลมหาศาล แล้วก็สามารถ custom รูปภาพตามคำบอกของเราตาม prompt ที่เราใส่ให้เขานะคะ แบบนี้ มันง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าถ้าทำ AI ใช้ AI ในการสร้างสรรค์รูปภาพมันอาจจะเป็นเรื่องยากเนาะมันต้องยากแน่ๆ มันต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะ แต่อันเนี้ยเราแค่ใส่ข้อความไม่กี่ตัวเราก็ได้รูปภาพแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง สิ่งที่ตัวเองก็คิดว่า AI ไม่น่าจะทำได้ถึงขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันทำได้ขนาดนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือการแต่งเพลง แต่งดนตรีนะคะ เขาทำได้แล้วนะคะ เราสามารถให้เขาแต่งเพลงให้ก็ได้ แล้วก็เอาเพลงที่เขาแต่งออกมานี้เอาไปเข้าโปรแกรม เขาก็จะ generate เสียงดนตรีเราเลือกสามารถเลือกแนวเพลงได้เป็นป๊อป เป็นร็อก เป็นแจ๊ส เป็น EDM ต่างๆนะคะ custom ด้วยตัวเองได้ แล้วก็สามารถให้เขาช่วยแต่งเพลงได้ เนื้อเพลงตามที่เราต้องการ ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากๆนะคะ มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ถ้าใครยังไม่เริ่มใช้ AI นะคะ จะต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดและเราต้องมาเรียนรู้ในการใช้ AI ซึ่ง part นี้เราได้พูดถึงความหมายและความสำคัญของ AI แล้วก็ยกตัวอย่างบางตัวอย่างที่ AI ทำได้เนาะ ส่วนใน part ถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคน มาติดตามกันต่อว่าเราจะพูดถึง AI ในประเด็นไหนบ้าง Generative AI มีศักยภาพมากแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ